กลับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็มาอยู่กับ money PS นะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็มาในของเว็บไซต์ก็คือเกี่ยวกับพวกเหรียญคริปโตนะครับผมอันนี้เราเป็นของเหรียญ คือ Litecoin นะครับผมก็คือเว็บนี้เป็นการเก็บอ่าสะสมเหรียญอ่า ฟรีเนาะเก็บฟรีจากเว็บนี้ก็คือเว็บฟรี Litecoin นะครับผมก็ทำการเก็บแล้วก็อ่าทำการถอนเข้า Bitkub นะครับผมผมใช้กระเป๋าเป็น Bitkub นะครับผมก็ ถ้าใครยังไม่มี Bitkub ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อ่านี่เลยนะครับผม Bitkub นะครับผมตอนนี้ ยอดเงินของผมก็ได้ทำการเทรดมาอยู่ที่ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะครับผมก็ตอนนี้ราคาของอ่า Litecoin อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่าหนึ่ง Litecoin ประมาณ ใช่ปะ Litecoin อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทนะครับผมส่วน Bitcoin ตอนนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะ เดี๋ยวรอนิดนึงผมก็จะทำการเทรดของ Bitcoin ต่อนะครับผมเพราะว่านี่เป็นขาขึ้นละมันจะเป็นขาขึ้นนะครับผม มันเป็นขาขึ้นละนะพูดมากครับผมอันนี้เป็น Litecoin นะครับผมไม่ใช่ Bitcoin นะครับโอเค มาครับผมนะเราก็มาของเว็บอ่า Litecoin นะครับผมวิธีในการสมัครก็คืออีเมลของเราเลยนะผมใช้เป็นอีเมลจริงนะครับผมก็ ใช้เป็นอีเมลจริงเนาะใส่เป็นอีเมลจริงๆของเราเลยนะครับผมก็ใส่อีเมลไปนะครับก็อีเมลเราใส่ไปอีเมลอะไรเราก็ใส่ไปนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นรหัสผ่านนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้เป็นรหัสผ่านเนาะเราตั้งเป็นรหัสผ่านของเราเลยที่เราจำได้ง่ายสุดนะครับผม ส่วนข้างล่างนี้ก็จะเป็นรหัสอ้างผู้อ้างอิงก็คือสมมุติว่าผมเป็นคนแนะนำพี่เนาะผมก็ ถ้าพี่กดลิงก์มาปุ๊บนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆกดลิงก์มาปุ๊บมันก็จะมีรหัสแนะนำให้แล้วนะครับผม ถ้าใครไม่มีนะครับผมก็สามารถเอาไปกดลิงก์ใต้คลิปของผมได้นะครับ ส่วนลิงก์ของ Bitkub ที่จะท่านผู้ชมที่จะทำการถอนก็ผมก็จะทิ้งให้เนาะส่วนวิธีในการสมัครก็สามารถไปดูช่องอื่นได้นะผมก็ผมยังไม่ได้ทำวิธีในการสมัครของ อ่าแอป Bitkub นะผมเพราะว่าอาจจะทางยากหน่อยนะเพราะว่า มันมีหลายขั้นตอนนะผมเพราะผมสมัครไปแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมตรงตรงนี้ก็เป็นอ้างอิงเนาะก็คือรหัสอ้างอิงนะครับผมถ้ากดลิงก์มาปุ๊บมันจะมีรหัสอ้างอิงแล้วนะครับผมถ้าไม่มีก็เดี๋ยวผมอาจจะทิ้งรหัสให้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือตรงที่บอกเมื่อกี้เลยนะครับผมก็คือมันเป็นการของอ่า <coughs> มันเป็นการอ่ากระเป๋าคือตอนที่เราจะถอนเงินนะครับผมส่วนตรงนี้มันคือกระเป๋าที่เราจะถอนเงินนะครับ ก็ให้เรา เก็บกระเป๋า บิตคอยนะครับผมก็ ไม่ใช่บิตคอยดีกระเป๋าของบิต <laughs> กระเป๋าจาก Bitkub นะครับผมก็ให้เราคัดลอกลิงก์มานะครับผมมาจากตรงนี้นะครับผมถ้าเราสมัครของ Bitkub นะครับ จากตรงนี้นะครับผมอ่าโอเคนะครับเราเข้ามาตรงที่อ่า wallet นะครับผมมาตรงที่ wallet นะครับ แล้วก็มาตรงของ Litecoin นะครับผมก็ แอล ที ซี นะครับผมแล้วก็กดไปนะครับถ้าใครยังไม่มีก็คือกดไปแล้วมันจะมีกดให้สร้างเนาะให้สร้างก็คือสร้างเหมือนว่าสร้างรหัสอะไรสร้าง ลิงก์อ่ะลิงก์เป็นของเรานะครับผมมันจะมีมันจะสร้างให้เราอัตโนมัติเลยนะแค่กดคำว่าสร้างอย่างเดียวนะครับผม แล้วทำการคัดลอกนะครับผม ทำการคัดลอกอ่ากดคัดลอกปุ๊บนะครับก็อันนี้เป็นของ Litecoin นะครับเราถอนเข้า Litecoin แต่ว่าเข้าที่ Bitkub นะครับผม พอเรากดวางปุ๊บนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับคือถอนที่อยู่ที่อยู่ในการถอนผมถอนเข้า Bitkub นะครับผม ส่วนก็คืออีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านเนาะแล้วก็ผู้อ้างอิงนะครับคือคนที่เชิญนะเรานะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นช่องทางในการถอนนะครับผมถอนเข้า Bitkub นะครับผม เสร็จปุ๊บเราก็ทำการลงชื่อนะครับผม เสร็จปุ๊บเราก็ ทำการ ลงชื่อนะครับอืม ก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ มันจะมีให้เรากดตรงสามขีดนี้นะครับผมว่ามีอ่าเข้าสู่ระบบลงชื่อนะครับผมก็ตอนนี้ มีคนถอนมากกว่าก็คือ หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย หกสิบเอ็ด ดอลลาร์ก็รวมไปเท่าไหร่วะ <coughs> หกหมื่นเหรอ โอ้หลายล้านเลยเนี่ยเนี่ย <laughs> โอ้โหเยอะมากเลยครับผมก็หกหมื่นนะตอนนี้คนเวทเล่นอ่า เวท Litecoin เก็บฟรีจากเว็บนี้ก็ถอนมาแล้วมาแล้วก็ประมาณ หกหมื่นแล้วครับผม หกหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วนะ หกหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวผมขอเข้าสู่ระบบก่อนนะครับมันจะมีว่าเข้าลงชื่อหรือว่าเข้าสู่ระบบเนาะผมขอเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ โอเคนะครับ พอเราเข้ามาปุ๊บนะครับผมมาหน้าเว็บไซต์มันก็จะมีประมาณหน้านี้เลยนะครับผมมันจะก็จะมีตรงที่ cooldown ตรงนี้ครับผม มันจะมี cooldown ตรงนี้นะครับ คือหนึ่งชั่วโมงอ่าหนึ่งชั่วโมงแล้วก็มากดอ่า cooldown ก็คือ กดคำว่ามันจะมีคำว่าอะไรล่ะมันจะมีคำว่าอ่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มันจะมีตรงสี่เหลี่ยมอยู่ตรงนี้ เราก็กดติ๊กไปนะครับผมถ้ามันมีอะไรให้เรากดอ่าอย่างเช่นอ่าลูกลูกผ้าที่เราที่เขากำหนดให้เรากดเราก็กดไปพอเสร็จปุ๊บเรากดตรงนี้แล้วก็ กดปุ๊บนะครับผมมันก็จะหมุนให้เรานะครับผมว่า เราจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมมันจะมีให้ประมาณนี้นะครับมัน ก็จะมีนี่นะครับผม สมมติว่าเราได้เลขระดับนี้นะครับเราได้เลขระดับนี้เราก็จะได้ของอ่า Litecoin ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปด นะครับผม เราได้เลขประมาณนี้เราก็จะได้ ประมาณนี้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 นะครับผม สูงสุดก็ได้อยู่ที่ สองร้อย ดอลลาร์นะครับผมก็คือ หนึ่งหมื่น นะครับผม หนึ่งหมื่น ก็จะได้อยู่ที่สองร้อย ดอลลาร์นะครับ หนึ่งหมื่น ก็จะได้อยู่ที่ Litecoin สองจุดเก้าแปด ประมาณนี้ไปก็จะได้มูลค่าสองร้อย ดอลลาร์นะครับผมก็ ตีไปเท่าไหร่อืมหลายหลายพันอยู่นะ ส่วนตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมดอ่าส่วนตอนนี้ผมมีอยู่อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับผมก็ตอนนี้ผมสามารถถอนได้แล้วนะครับผมถอนค่าต่ำก็คืออยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะ โอเคนะครับผมเราก็จะมาในของในการ ถอนอืม มันอ่าวิธีในการเล่นก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับผมวิธีในการเล่นมันก็จะมีอยู่ อ่า ตรงนี้นะครับผมก็มีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ อ่า พอเสร็จปุ๊บตรงนี้คูณตรงนี้ก็คืออย่างเช่นเราทำการคูณนะครับผมอ่า สมมติว่าอะไรล่ะ รูทนะครับผมรูทมีโอกาสได้ห้าสิบ ห้าสิบนะผมอ่ารูทได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เอาเป็นเอาเป็น อ่าคูณสอง คูณคูณห้ามันก็จะขึ้นห้านะครับคูณคูณหาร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 ไม่เอาไม่เอา คูณแปดนะครับผมมันก็จะมีโอกาสได้สมมติว่าผมเดิมพันอยู่ที่ ต่ำ ต่ำ โอ้ผมก็จะเสียไปอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปด นะครับผมอันนี้คือการเดิมพันนะครับผม โอเคนะครับผมก็คูณไปเดิมพันสูง อ่าผมก็จะได้อยู่อ่ะได้มากำไรแล้วครับผม ก็ถือว่าประมาณนี้นะ ถือว่าตรงนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมที่จะเล่นหรือเปล่านะครับผมก็คือมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ถ้าเสียก็เสียเลยถ้าได้ก็ได้เลยแต่ว่าอันนี้ผมไม่ทำนะผม แล้วก็มันจะมีตรงที่รับนะครับผมมันก็จะมีตรงที่รับเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรับนี้มันก็จะมีของในการดอกเบี้ยนะครับผมถ้าเรามีอ่าอะไรไงเหรียญ Litecoin เยอะๆนะครับผมมันก็จะมีดอกเบี้ยให้เราก็ประมาณนี้ดอกเบี้ยรายวันแล้วก็ดอกเบี้ยรายปีก็ประมาณนี้นะครับ นี่เนาะดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วมันก็จะมาตรงที่ในการถอนนะครับผม มาในการถอนก่อนเลยนะครับผมไม่แนะนำให้ฝากนะเพราะว่าผมแนะนำว่าให้เก็บฟรีนะผมมันเก็บฟรีได้ให้เก็บฟรี แล้วก็ถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ย จากในการเชิญแล้วก็เหรียญจากเพื่อนเล่นได้นะครับผมก็ได้จากโซนแปดประมาณไม่รู้กี่เปอร์เซ็นต์นะ แปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แหละ อ่านะครับผมก็ตอนนี้เหมือนว่า เหมือนที่บอกเลยนะครับผมก็ อันนี้นะครับผมมันจะมีคำว่าถอนอ่าตรงนี้มาในของเวอร์ชันถอนนะครับผม ก็ถอนก็คือเงินจะเข้าสู่กระเป๋าของคุณประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงการถอนส่วนใหญ่จะส่งภายในหกชั่วโมงเนาะก็ประมาณ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเงินเข้าอ่าเข้าแน่นอนครับผมเหรียญ Litecoin เนี่ยเข้าแน่นอนครับ ก็มูลค่าในการถอนเนาะก็ถือว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะค่าเครือข่ายก็คือเท่าไหร่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะผมก็คือเราจับเขาเก็บค่าธรรมเนียมไปอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่า Litecoin นะครับผมก็เราก็จะได้อยู่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ Litecoin นะครับผม ก็มันถอนขั้นต่ำก็คือ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ อ่าประมาณนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับผม วงเงินทั้งหมดประมาณนี้นะครับ แล้วก็เห็นไหม ผมว่าวงเงินทั้งหมดมันก็จะมีให้เราดูนะครับผมว่า ตรงนี้นะครับตรงที่ผมถอนทั้งหมดแล้วก็ตรงนี้ค่าธรรมเนียมที่เขาจะหักไปก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง Litecoin ตรงผมก็จะได้อยู่ที่อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ Litecoin ประมาณนี้ส่วนตรงนี้คือทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับผมถ้าผมจะถอนนะ แล้วก็เราถ้าจะถอนก็เราต้องกดคำว่าตรงนี้แล้วก็โปรแกรมผมไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผม เอาละนะครับก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผมในการถอนก็ประมาณนี้นะครับผมคือ ตามที่ผมได้บอกบอกไว้ช่วงตอนแรกเลยถ้าเราจะถอนเราก็ทำการอ่าเอาลิงก์จากกระเป๋าของ Bitkub หรือว่าเว็บไซต์ที่เรามีอยู่แล้วของ พวกเหรียญคริปโต Bitcoin Litecoin Ethereum อะไรพวกนี้นะครับผมก็ตอนนี้มีเหรียญพวกนี้มาเยอะนะครับ ก็เหรียญพวกนี้ตอนนี้มีมูลค่ามากกว่าทองคำอีกนะครับผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมก็ให้รีบเก็บก่อนเนาะในอนาคตก็อาจจะ ใช้พวกนี้ในการฝากเงินในการใช้จ่ายแล้วนะครับผม ส่วนในการฝากอะไรพวกนี้ผมไม่แนะนำให้ฝากนะครับผมเพราะว่า เราเก็บฟรีพอนะผมมีฟรีเราก็เก็บฟรีนะครับเนาะ เอาแล้วก็มาจากการอ้างอิงนะครับผมมาตรงที่การอ้างอิงครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์ของเรานะผมอ่า ถ้าผมเป็นคนอ้างอิงเนาะถ้าผมเป็นคนเชิญพวกพี่ๆหรือว่าพี่ๆเชิญผมก็จะได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ลิงก์ของผมก็อยู่ตรงอยู่ตรง <coughs> อยู่ตรงนี้นะครับอ่าต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า ติดคอนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่า ก็ตอนนี้ผมยังไม่มีผู้อ้างอิงผู้อ้างอิงนะถ้าท่านผู้ชมที่อยากมา สายเก็บเหรียญคริปโตก็มาเก็บฟรีได้นะจากเว็บอ่าฟรี Litecoin นะผมก็อันนี้นะครับผม ตามที่ผมได้แนะนำกับคลิปที่แล้วคือเป็นแนะนำของเหรียญบิตคอยน์นะครับผมก็คือ บี ที ซี เนาะ เว็บนี้ก็เล่นไม่ยากครับผมมีแค่อะไรคูณนะครับผมคูณแล้วก็ มีให้เล่นหวยด้วยมันมีเล่นหวยด้วยแต่ว่าหวยนี้ผมไม่แนะนำให้เล่นนะ ไม่แนะนำให้เล่นเพราะว่ามันไม่ถูกแน่นอนนะผม มันถูกยากแล้วก็เราก็เสียไปนะครับเราก็มีเสียไปนะครับผม แต่ว่าให้เรามาตรงที่ บ้านดีกว่านะครับผมก็คือหนึ่งชั่วโมงเราให้กดไปแล้วก็ ถ้าเราได้ทำการเชิญเพื่อนเราก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่เพื่อนเล่นได้ด้วยนะครับผมก็ดีจากตรงนี้ด้วยเนาะ ส่วนในการถอนก็เหมือนอันที่เมื่อกี้ที่ผมได้อธิบายเลยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมที่ ตอนที่สมัครช่วงแรกๆให้ทิ้งลิงก์กระเป๋าก่อนนะครับผมว่า จะถอนเข้าอันไหนเนาะ โอเคก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับผม อของเว็บ Litecoin นะครับผม โอเคเรามาสรุปเลยนะครับผมเว็บ Litecoin นี้ใส่ฟรีสามารถทำได้แล้วก็ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า Litecoin นะครับ ถอนเข้ากระเป๋าผมจะถอนเข้ากระเป๋า Bitkub นะครับผมถ้าใครยังไม่มี Bitkub ก็ลิงก์สมัคร กระเป๋า Bitkub อยู่ใต้คลิปแล้วก็ลิงก์สมัครของ Litecoin ก็อยู่อยู่ใต้คลิปนะครับผม ถ้าใครจะลงทุนก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเนาะแต่ว่าเว็บ Litecoin อ่า Litecoin นี้ผมไม่แนะนำให้ลงทุนนะเพราะว่ามันเก็บฟรีได้นะครับผมก็ให้เก็บฟรีนะครับ ส่วนของอ่า ยังไงล่ะของอ่า Bitkub อันนี้ก็คือท่านผู้ชมลองเอาไปศึกษาเอาแล้วก็ใช้ดูนะครับผมว่า วิธีในการสมัครยังไงเนาะเพราะว่ามันมีวิธีในการสมัครที่อ่าทาง Bitkub บริษัท Bitkub ได้ลงไว้ว่าวิธีในการสมัครสมัครยังไงเนาะ โอเคนะผมก็ไว้ในการแค่นี้ก่อนนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วข้อมูลข่าวสารเว็บใหม่ๆนะครับผมแล้วก็รายการหารายได้เสริมใหม่ๆด้วยนะครับผมโอเคไปเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย